สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง OLE GAMER ครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Police Simulator ครับ วันนี้เราจะมาสวมบทบาทเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจกัน มาถึงตอนเลือกตัวละครครับ ผมเลือกตัวผู้หญิงนะ แลเท่ดีครับ แล้วมันมีให้เลือกผู้ชายกับผู้หญิงนะ ผมเลือกตัวผู้หญิง อันนี้ชื่อของตัวละครตัวนี้ชื่อ แอดลี่ชาน อันนี้โอลิเวียสมิธ อันนี้ผมติดไว้ก่อนอ่านไม่ออกครับ แล้วก็อันนี้เอมมาเดวิด ผมเลือกคนนี้แล้วกันนะครับ แอดลี่ชาน อันนี้มีให้มีการสอน เริ่มกันเลยครับ สตาร์ท นี่ก็เป็นเลือกภารกิจที่เราทำมาในเมืองนี้แล้วกัน เลือกเลย select accept นี่ก็เอาตามที่มันตั้งไว้นั่นแหละเนาะ 25 นาทีก็ไม่รู้หมายความว่าอะไรนะ สตาร์ทเลย เริ่มต้นมาแล้วก็อยู่ที่โต๊ะทำงานเนาะ ลุกไปเลยครับ โอเค มาเริ่มงานการเป็นตำรวจกันครับ มาแล้วก็หางานของตำรวจทำก่อนครับ นี่ดูรู้สึกจะเป็นดูรถนะว่าทะเบียนขาดหรือเปล่านะ จากคนที่ผมใช้แปลมานะ จะให้เราดูว่าทะเบียนขาดหรือเปล่า
Hey, officer.
อันนี้เหมือน 2021 ยังไม่ขาด นี่ 2020 นี่เดือนอะไรเดือน 4 เหรอ JAM นี่เดือนอะไร JAM รู้สึกว่าคันนี้ทะเบียนจะขาดนะ เราก็แจ้งไปเลยว่าทะเบียนหมดอายุ ได้คะแนนมา10ครับ เขียนใบสั่งไป โอ้โหเสียงรถ โคตรจะดัง sound effect ลดลงหน่อยแล้วกันเนาะ ภาษาอังกฤษ เราจะมีแค่นี้แหละ เราก็มาหารถที่ผิดกฎหมายต่อ ตรงนี้ 8 โมงถึง เที่ยงวันอังคาร ห้ามจอด โอเค ได้ไม่เป็นไร นี่ผ่าน Background check แล้วเดินดูทางส่วนนี้ให้หมดก่อนแล้วกันเนาะ จอดถูกไม่เป็นไร อันนี้ยังไม่หมดอายุ หมายถึงพรบรถนั่นแหละ ถ้าเป็นคนไทยอะเนาะ
Hey, officer.
คงทักทายเราอย่างเดียวแหละ แล้วมาดูเส้นนี้ให้หมดก่อนเลยครับ ว่ามีรถทำผิดกฎหมาย กี่คัน อันนี้ไม่มี อันนี้คือจอดผิดนะถ้าเป็นอย่างนี้ ไม่เป็นไรอันนี้ โอเคเราจัดการเขียนใบสั่งอันนี้เลยครับ นี่เป็นรูปอันนี้มิเตอร์น่าจะจอดนานเกิน โอเคบวกอีก10เราก็ไปหาคันอื่นต่อครับ ผมวิ่งดูเลนนี้ให้หมดก่อนเลยนะ ทางฝั่งนี้อ๋อสุดแค่ตรงนี้ งั้น เดี๋ยวเราข้ามไปฝั่งนู้นครับ รอไฟแดงนิดนึง แล้วมันขึ้นมาหมายความว่าไงเราก็ไม่รู้นะ ยังห้ามคนข้าม ไม่รู้ว่าปุ่มทำอะไรได้มั่งนะ นี่ดูพวกภารกิจหรือเปล่านะเรา จำไม่ผิด เหมือนสิ่งที่เราทำ เราก็โอเคมาดูเลนนี้กันต่อครับ มีรถทำผิดกฎหมายไหม อ๋อ เรากดดู ได้ เราลืมดูทะเบียนเลย หมดอายุหรือเปล่า ไม่หมด นี้ จอดได้อยู่ อยู่ที่2021เราทำอะไรอันนี้
Let me see your ID, please. Sure, officer. Here you go.
ไอดีหมดอายุเหรอ หมายถึงบัตรหมดอายุใช่ไหม 01 นี่เราก็ต้องค้นตัวใช่ไหม มันเหมือน เป็นคำสั่งให้เราค้นตัว
I'll let you go with just a verbal warning for this one.
Many thanks, officer.
World Map ก็คืออันนี้ไอคนนี้น่าจะถามทาง
Excuse me, officer. That's not very clear. I think I'll ask someone else.
อือฮึ นี้เหมือนจอดเกยฟุตบาทครับ ก็ให้ขยับเหรอ อันนี้เหมือนจะจอดฮะ โอเค เสร็จเขียนใบสั่งไว้ ดูฝั่งนี้ให้หมดก่อน อันนี้ อายุหรือเปล่าไม่ จอดได้ ยังไม่หมด มาดูคันนี้ คันนี้ ไอ้นี่หมดที่จอด เกินเวลา ไป เขียนใบสั่งไป คันนี้ เอ้ย ทะเบียนขาดปะเนี่ย เราอะ ไม่ขาดนะ ดูคันอื่นต่อครับ คันนี้ได้อยู่ ไม่ขาด เราวิ่งไปดูตรงนู้นก่อนครับ มี ให้เรา จัดการพวกรถ จอดผิดกฎหมายหรือเปล่า โอเค ตรงนี้ครบหมดละ โอเคเรารอข้ามถนนไปฝั่งโน้นครับ ก็ทำตามระเบียบหน่อย อ๋อ ไฟเขียวพอดี ไปได้ โอเค เรามาดูฝั่งนี้มั่ง อ้าว ฝั่งนี้จอดเกินเวลา ไปดีครับ เกินเวลาเหรอ นี่เอาใบสั่งไปเลย เป็นไง ทำผิดกฎก็ต้องโดน ทะเบียนรถขาดหรือเปล่าเนี่ย
Hiya.
นี่ผ่าน ทะเบียนรถไม่ขาด คือนั่นแหละแบบๆอันนี้สุดแล้ว สุดแค่นี้ มาดูฝั่งนี้ต่อ อันนี้จอดเกินเวลา เอาใบสั่งไปสิครับ นี่ทะเบียนไม่ขาด ยังอยู่ ทะเบียนไม่ขาด โอเค คงจะเป็นการจบภารกิจของวันนี้ละมั้ง ลบไป19ได้ EXP มา 149 ไม่เต็มครับ โอเค ก็เหมือนเดิมยังอยู่เมืองนี้เหมือนเดิมก็ โอเคครับสำหรับ เกม Police Simulator EP ที่ 1 นี้ก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาต่อ EP ที่ 2 กัน ว่า จะต้องทำอะไรอีก ผมคงจะต้องไปศึกษาอีกนิดนึง ขออภัยด้วยครับ มา ซื้อมาก็ใหม่เลยครับ ไม่รู้ว่าต้องเล่นยังไง EP แรกนี้ก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้าชอบยังไงก็ฝาก กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง OLE GAMER ด้วยนะครับ เอาไว้ต่อกัน EP หน้าครับ สวัสดีครับผม